ไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์นะครับ
ก็ไปเบื้องตัวนี้
สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่อง FAMILY SRITHAPTHAI นะครับ วันนี้นะครับก็ เกิดนะครับอุบัติเหตุนะครับ ช้างนะครับพลายคำน้อยนะครับ นอนติดนะครับ วันนี้ ก็ชาวช้างก็มาช่วยกันนะครับ นอนติดนะครับ
กินต้องมาเตียงไม่แม่
เร็ว สัตว์ไอ้บุญยุ่งละสัตว์ไอ้บุญยุ่งละคนร่องแล้ว
สัตว์บนไอ้
ที่บ่ไปรถเท ร่องสัตว์บนาสัตว์ตัวเถอะเนาะ
แล้วสัตว์บนที่หางรถไฟครับ
สัตว์ตัวเถอะเนี่ย
ตัวจุกรถไฟมุดจุกวันนั้นเนาะ
แต่ว่าคือช่วงในรถเท แต่รถเทสัตว์จุตะตัวยุ่ง โอ้ต้องยันรถดิ
โอ้โหตอนนี้ครับ นอนติดนะครับ
จับรถเทยุ่งสัตว์บุญสัตว์บุญไปสัตว์บุญยุ่ง
สัตว์บุญแล้วทั้งสัตว์
จับรถเทยุ่งใจเย็นใจเย็นนะพี่กำลังยุ่งกี่ละ
จะพูดเสียกำลังเบี้ยงานละ ข้างในปัจจัยปล่อยจะน่าติดเล่นไปปัจจัยจะช่วยเลยล่ายิ่งจะช่วยต่อบืนกู ดันยืนนี่ก็รถไฟก็ตรงทางกี่เฮ้ยวันนี้
ครับสวัสดีครับผมพบกับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม ตอนนี้เรากำลังช่วยเหลือช้างนะครับ
คนหลายเขาก็เป็นลายใหม่คือกันได้เขา คนหลายเขาก็เป็นลายใหม่ได้เขาก็
มานี่มานี่หันหัวมัน
ป้านุ้ย
ก็เป็นว่าน่าก็ไอ้เกี้ยวเนาะมันเอาเกี้ยวโด
แรงแปรกูเลย
จุงกะบาท
แล้ว
ช่องอะไรครับ
ถ่ายคลิปครับ
ช่องอะไรครับ
FAMILY SRITHAPTHAI ครับ ตอนนี้มันเช้าเลยครับ
เกี่ยวอะไรตีเขา ตากแล้ว
พลายคำน้อยนะครับ วันนี้ ก็นอนติดนะครับ ก็มีชาวช้างมาช่วยกันเยอะนะ ก็บ้านอยู่ใกล้กันด้วยครับ
โทษละบ่
เลี่ยม
ยุน
เดี๋ยว
เลี่ยมแม่ลุน
กันเทียมดิ
เลี่ยมตอนนี้กำลังคลายโซ่ออกนะครับผม
เทียมตัวไปแจ้งเทียมจะหน่อย
กำลังคลายโซ่ออกนะครับ นอน
โอ้ยจังเขา
ติดต้นอะไรเลยนี่
จักแล้ว
เยี่ยม เท่าไอ้บิ๊กติ๊กมันอะไรเราเนี่ย
ดึงบ่
ได้อยู่นอนเผาเนาะ
บ่ได้อยู่นอนเฝ้าว่าจะมานอนเฝ้ามื้ออื่นนี่แหละ
มือดีเขา
มือดีเขา
มือดี
มานอนเฝ้าได้ครับ
มาก็เจอนอนติดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรากำลังช่วยเหลือพลายคำน้อยนะครับ ตอนนี้
นี่แน่มองไปวันที่11
กำลังจะช่วยเหลือพลายคำน้อยนะครับ
11กับมื้ออื่นเด้อ เนาะลงมือลงเวียดอีก
พอเอ้ยนอนพักผ่อนกันเด้อเดี๋ยวรถไถจะมาแล้ว จะได้ลุกขึ้นแล้ว เดี๋ยวเรารถไถก่อน
โอ้ยรถไถกะลีลาซ้ำไปโน่นนี่ลาลีเลย
ตีให้เจจะเคยอยู่
รถไถก็ซ้ำรถไถ
ดึงมาวะ
มันบ่มีแห้งปานนั้น
เอาคลายโซ่ก่อนครับเพราะว่าโซ่เราตึง
เตะก่อนนะ
โซ่ตึงครับมาเนี่ยไอ้รถเสียรถเสียทิศเมื่อกี้
นอนตีแล้ว
เรียบเกิดบ่หวังตีนอนเร็วเนาะเที่ยวไปกล้าเที่ยวไปเกิดบ่
เตรียมไปเอาอยู่
ไปได้อ่านอยู่ในเกมเตรียมแล้วไปอยู่มือเต้
อันนั้นมือสั่งเลย
เกียร์ละมือทางละมือ
มวยนะนะ จับลูกเนาะ ลุงรูดูมานานแล้วเนาะ
จับลูกเนาก็ พอจับอยู่เที่ยงคืนพุ่นเหรอวะ
จักมันไปได้แล้วมีคน
กูทุยก็บ่ได้มานอน
ได้บ่
คืน
ระวัง
ไม่ว่าวันอาทิตย์
พ่อ ตอนนี้เขากำลังพยายามที่จะลุกนะครับ เพราะว่าเราคลายโซ่ออกแล้วนะครับผม พยายามที่จะลุก ดูครับ เพราะว่าโซ่หย่อนไม้นะครับผม แต่ว่า
บอกแม่กลับมาแล้ว
ต้องรอรถไถก่อนนะครับ
อยู่บ้านใหม่ให้พ่อ
กลัวขึ้นไม่ได้นะครับผม รอรถไถก่อน
อยู่รอหาสุด
เนื้อพอดีเลยรถไถพอนั่นก็น่าพอดี เออไอใจบอยเขากำลังหมุนตัวหาจังหวะอยู่นะครับ ตอนนี้ สู้สู้สู้พ่อพลาย
โอ้โหครับ อันนี้ไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์แต่อย่างใดนะครับ อันนี้ ช่วยนะครับ ช่วยเขาลุกขึ้นได้นะครับ
ไปสู้พันโนดิ นี่ป๊อปไปนี่
ลงเร็วๆสิเล่น
คือคอยสมัยหน่อย เออต้องนึงตัวหน้าเลยวันนี้ ต้องที่นี่กบืนต้องฟังนี่กบืน
เว้ยเป็นไงคุยนอนเฮ้ย
มีแห้งหรอบ่
อันโดเรื่องของมองได้หรือวะ
แม่ลายย่องถูกไป
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ วันนี้นะครับผม ลุ้นครับลุ้นให้ลายคันน้อยขึ้นได้นะครับ นอนผิดท่านะครับผม นอนผิดท่า เพราะว่าช้างเขาตัวใหญ่นะครับ โอ้รถไถทำไมช้าจังครับไม่มาถึงสักทีเลยตอนนี้
ใจให้วันนกินเต้จูแล้ว
รอแค่รถไถมานะครับตอนนี้นะครับ ก็เป็นการช่วยเหลือช้างนะครับผมไม่ได้มีเจตนาสื่อ ในทางที่จะ เป็นการทรมานช้างแต่อย่างใดนะครับตอนนี้พี่น้องชาวช้างก็มาช่วยเหลือกันนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ลุ้นให้ พลายคำน้อยนะครับได้ขึ้น ยืนขึ้นได้นะครับเร็วๆนะครับผม
โรงเรียน
เราต้องเราบอกบุญใส่คลิงไอ้ค่ะใส่คลิงกับแบบนี้ประจำจริงไหม ถ้าบ่ต้องเซอร์ถ้าบ่เซอร์บักว่าถ้าเซอร์ไอ้กับแบบนี้ประจำ คลิงไอ้บ่ค่อยเซอร์เวลา ห้อย
เรา ล้อนะครับยางรถครับ
เอายาง10 ล้อมาหนุนนะครับหนุน
หัวเขาครับผม
ครับผม
หนุนให้เขา
คอช้าง
ไปให้หัวเขาสูงขึ้นนะครับจะได้ยกขึ้นได้สะดวกขึ้นนะครับผม หนุนไปเรื่อยครับพอยกขึ้นก็ทับกันไปเรื่อยนะครับผม
ครับผม
ต้องให้เขายกหัวขึ้นก่อนนะครับ
นี่จะเอา ยางรถนะครับมา หนุนหัวนะครับ ให้เขาแบบ ลุกขึ้นแบบสะดวกสะดวกนะครับ
เตดิงเจงแล้วต้องเตกุยกว่าเลยมันเนาะ
น้ำปัดกันนะ
ตามรถไถเนี่ยเนาะ
ยิงแต่อันแต่เขาลอยยิงกันแรงหรือรอชาววุฒิสิ
ดีแล้วก็รอดูทางเนี่ยเส้นเขา
ไอ้ยิงลอยยัดเขาลองจริงเลยด้วยนี่
อย่าบอกแก้ละตอนนี้
ไอ้หนูเท่าไอ้
มันกระปังวะ
ยัง
คันดึกล่อซ่อพื้นนี่ไอ้ก็ล่อนี่ ต้องคันดึกล่อว่าพื้น
เตียงมองดิสลัด
ให้ลึกล่อซ่อพื้นเนี่ย
เปาะแม่ได้บางอันแม่เปาะแม่ก็ อาเจียงมองบิสลัด
รอทำไมมันระบุไว้ก็เป็น
ก็นั่นในฮักกับบิ๊กอันในเอฟรัวแซงทางเตือบเนาะ
อากาศนับสี่บางเส้นเตอะกี่เอ้ย
มาช่วยซักโน่น
งัดเอาพื้นนุ
มุดเป็นเนี่ยลองจานแล้วละเนาะ ไปฮะ อย่างรถเท่านั้น
ไปรถเอาสมเหมือนมันแล้ว รอเนี่ยกินกำลังไอ้เจียง รถตรงหน้าสมเหมือนไม่กะไหม
ตอนนี้ รอรถไถนะครับ เพื่อที่จะมาลาก
รถตู้ฮะก็รถปิกอัพ
ช่วยพยุง พลายคำน้อยนะครับ ขึ้นนะครับผม โดยมีพี่น้องชาวช้างมาร่วมด้วยช่วยกัน หลายคนเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็เกิดเหตุการณ์ พลายน้อยนอนติดนะครับ ผม ลุกไม่ได้นะครับ นอนผิดท่านะครับ
กล้วยก็ได้
นอนผิดท่าแล้ว ทำให้ช้างนอนลุกไม่ได้นะครับ ผมเพราะช้างตัวใหญ่มาก
เอาพึ่งมือเย็น
เขาไม่รู้สึกหรอก
ซึ่งตอนนี้เราก็ได้นำเอา ยางรถ10 ล้อนะครับ มาไว้หนุน ใต้ คอช้างนะครับ ผมให้ได้มีแรงยก หัวขึ้นนะครับ เพราะว่าช้าง นอนติดมาหลายชั่วโมงนะครับผม
ก็ปลอดที่นั่นนี่ก็ต้องจงที่นั่นต้นลาย
เราก็เตรียมอุปกรณ์หลายอย่างนะครับ มีทั้งสายพานในการ ดึงช้าง ขึ้น ในครั้งนี้นะครับผม ก็มีพี่น้องชาวช้างหลายคนมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ภารกิจ ขอให้ ปลอดภัยนะครับ ครั้งนี้นะครับผม
M150 สนับสนุนครับ M150 สนับสนุน
ครับผม
สนับสนุนครับ
ครับครับขอบคุณครับ
คนมีน้ำใจครับ
ครับขอบคุณครับผม
เจ้าช้างครับ
ครับ
สนับสนุนนะครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ รู้สึกว่าจะได้ยินเสียงรถไถมาแล้วหรือเปล่า
มาครับไถมาแล้ว
โอ้ดีใจแล้วครับผมตอนนี้รถไถกำลัง จะวิ่งมาแล้วนะครับ ตอนนี้ เรามาลุ้นกันครับ รถไถก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้ยินเสียงแล้ว ภารกิจในการ ช่วยเหลือ
ทางนู้นเลย
พ่อพลายคำน้อยในการ ลุกขึ้นครั้งนี้ให้ได้นะครับผม
เวลามันดึงมามันก็ทุกคือเก่าเลยเนาะ
ด้วยความ มีพลังน้ำใจจาก
มันบอก
พี่น้องชาวช้าง หลายๆท่านนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันครับวันนี้นะครับผม เป็นการช่วยเหลือช้างนะครับก็ไม่ได้มีเจตนาสื่อในทางที่จะเป็นการ ทรมานช้างแต่อย่างใดนะครับในการช่วยเหลือในครั้งนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ช้างซึ่ง เกิดเหตุนะครับผม ที่ พี่น้องชาวช้างไม่อยากให้เกิดนะครับ เราก็จะช่วยเหลือนะครับ ให้ลุกขึ้น ให้ได้เร็วที่สุดนะครับผม
เดินกระเตะมุดกินบอยปลอย
ตกใจ เป็นยังไงครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
งานเข้าแต่เช้าครับ
งานเข้าแต่เช้าเลยเอาร่วมด้วยช่วยกันครับผมเนาะ รถไถก็มาแล้ว ก็ขอให้ภารกิจครั้งนี้นะครับช่วยเหลือช้างพลายคำน้อย สำเร็จนะครับผม
ไถมาแล้วครับรถไถโอ้เดี๋ยวเรายินเสียงรถไถก็ลุกขึ้นแล้วครับผม
ได้ยินเสียงรถไถมาแล้วครับ
ไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์นะครับ
ถอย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 
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ ลุกขึ้นครับพี่น้อยลุกขึ้นครับ ลุกขึ้นพ่อพลายลุกขึ้น ลุกขึ้นค่ะ ไม่ทันแล้วค่ะต้องเรียนไปปล่อยเชือกออกให้พี่ชายน้อยค่ะ เชือกที่ใช้โยงที่ใช้ ขับรถไถมาช่วยดึง
วันนี้ก็รับชมกันไปยาวๆนะครับวันนี้
ครับนั่นนี่เรา
เย้ ห่าง
งานไอ้ดอกแม่เอ็งเอส
ไอ้ฮะ
จะบอยรถแมคโครจะเลยพี่
ที่กูลงบ้านกับบึ้นตรงนี้เนาะ ที่กูลงบ้านเนาะ
ไอ้นาบืนเยอะ ไอ้เกี้ยก็ยิงบืนไปบนหน้าบืน ไอ้โดนจะบืนบ่
ชายิงนี่
ไอ้ชายิงมันกลอยไอ้ขี้
ไอ้สเปิร์นยิงอะ ชา จะแม่งห้ามมันก้อนยิง
เลือดไม่วิ่งนะครับ ตอนนี้เราทายาเช็ดลูกให้นะครับผม ต้องเอาแมคโครมายกนะครับ หลังยิงยุ่ง ครับ ตอนนี้ช้างก็พยุงตัวขึ้นได้แล้วนะครับ แต่ว่ายังยืนไม่ไหวนะครับ ก็ต้องรอแมคโครนะครับผม ในตอนนี้ก็ให้ช้างพักผ่อนก่อนนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พลายคำน้อยด้วยนะครับ ในการยืนพยุงตัวขึ้นในครั้งนี้นะครับผม ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้พลายคำน้อยด้วยนะครับ ขอให้ปลอดภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ให้กำลังใจพลายคำน้อยนะครับ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ